คลิปนี้ข่าวด่วนข่าวดีมาบอกพี่น้องทุกคนโค้ชอ๊อด มึงแชมป์โลกคุมทีมชาติไทย กระแสมาแรงอย่างมากจับตาพัดลูกลูกยางสาวไทยเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พร้อมกับ ร่วมปริยา พึ่งคุณตำนานทีมชาติจีนเข้ามากำกับคุมทีมชาติไทยในครั้งนี้ด้วย กำกับ พึ่งคุณ กำกับทีมชาติจีนลาผลงานวัดแชมป์ระดับโลกมาแล้ว ด้วยการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกม ที่ฟุตเอนเกมเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ โค้ชอ๊อดทุกคนกลับเข้ามาคุมวอลเลย์หญิงทีมชาติไทยอีกครั้ง ครั้งนี้โค้ชอ๊อด คุมคู่ปริยาสุกิระ คุณพึ่งคุณเข้ามารวมทีมด้วยกัน โดยได้ยินข่าวนี้แล้วบอกตรงๆว่า ดีใจมากและขนลุกไปเลยสุดๆจากปากโค้ชอ๊อดครับ ต้องขอขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอล คนไทยทั้งประเทศที่ทุกๆคนช่วยกันกดดัน สมาคมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยในเรื่องนี้ จนขึ้นผลสำเร็จ นายกลูกยางไทยไม่ปิดโอกาสโค้ชอ๊อดลงแบงค์คุมทีมแย่งหาดึงโค้ชต่างชาติ นายสมพรไม่ปิดโอกาสหากโค้ชอ๊อดจะวนกลับมารับงานคุมทีมวอลเลย์บอล หญิงสาวไทยอีกครั้ง และเผยว่าจะมีการพูดคุยในเรื่องของการนำโค้ชต่างชาติเข้ามาด้วยเช่นกัน โค้ชอ๊อดเข็นชอบดึงโค้ชต่างชาติไซมอนวิสเตอร์ โค้ชวอลเลย์บอลหญิงเอดา โค้ชลามพิง นิยแข่งวงกลางวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนตอนนี้ยังว่างอยู่คนนี้เก่งมากที่ผ่านมา โค้ชทีมหญิงชอบไปแก้เกมที่สุดค่าเหนื่อยแพงที่สุด หนึ่ง เพโตโตบราซิล สอง ฮิไลอเมริกา สาม ลาวานินี โบแลนด์ สี่ มานาเตเจแปน ห้า ไทนอน เฮเนดา หก แทนเทียนสุรกี เจ็ด เยจีน แปด กามพิงเจจีน อ่าโอเค ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้างและพูดไม่ชัดนะครับผมก็ตั้งแต่เกิดตั้งเด็กผมอ่านปากพูดใช้ภาษามือ พูดก็ไม่ชัด เวลาผมพูด จากภาพกีฬาผมพูดไม่ชัดแต่ผู้ชมค่อยๆฟังนะครับผมกลัวผู้ชมฟังไม่รู้เรื่องมีเสียงเพลง มาเลยสบายๆนะครับ ขอขอบคุณที่ผู้ชมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเชิญคอมเมนต์ได้เลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ